สวัสดีจ้ะทุกคน ทางแรกแม่ตู้กำลังเฮ็ดหยัง ควนตรวจๆ อยู่นี่ แม่ตู้กำลังนึ่งข้าวนะคะ นึ่งข้าวกับแกงไก่ ก็เริ่มแกงแล้ว บัดนี้อันลูกโทรมาก็เลย อ่ะ บ่เป็นหยังนี่ มาเบิ่งเถียงนาน้อยแม่ตู้คือเก่าล่ะ อันนี้สมมุติเป็นหวดนึ่งข้าวเด้อพี่น้องเด้อ นี่หวดนึ่งข้าวนะคะ สุกแล้วจ้ะนี่ สุกละ ปิดไฟก่อนอันเนี้ย อ้าว จั่งใดล่ะ หวดนึ่งข้าวแม่ตู้ก็ได้ สุกแล้วเดี๋ยวโยกออกเลยเนี่ย สุกแล้วแน่ บัดนี้เดี๋ยวจะเอาไว้นี่ซะก่อน หวดแม่ตู้เอามาตลาดเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งไอ้แม่ตู้กำลังจะแกง แกงไก่ เออเนี่ย นี่ พื้นที่มันหน่อย พื้นที่นาแม่ตู้มันหน่อย อ่ะ แต่ละ เอานี่ นี่ อาจสิบ่ตรงๆ เด้อพี่น้องเอ้ย กล้องแม่ตู้ อ่ะ นี่ นี่ เรียบร้อย ไก่กับหน่อไม้ส้มแม่ตู้สับมาเรียบร้อยแล้ว ใส่ไปแล้ว นี่เด้อจ้ะ ใกล้จะสุกแล้วล่ะทุกคน ใกล้จะสุกแล้ว แม่ตู้นี่เอากะปิมาเดาะลงไปอีก เพราะว่าอีหยัง ไอ้แม่ตู้อยากให้มันถึงกะปิอะ น้ำปลา ของเค็ม อ่ะ ใส่น้ำลงไป จะได้ซดนะคะ นี่ รอมันเดือด เดี๋ยวใส่ผักอีตู่จบ นี่เลยจ้ะ ให้มันเดือดบึ้มๆ เลย ปลุกกะปิลงไปเหรอ อ้าว ปล่อยให้มันเดือดเด้อพี่น้องเอ้ย ฝาอยู่ในเฮือนขี้คร้านลุกไปเอา เดี๋ยวจะมาเบิ่งตอนมันเดือดจ้า ได้ที่แล้วจ้ะทุกคน เดี๋ยวเฮาใส่ผักอีตู่ ปิดไฟ ใส่ผักอีตู่กินได้เลย แน่ หอมควนตวดๆ แกงหน่อไม้ส้ม ได้ยินไปสามบ้าน หอมไปสามบ้านแท้เลย หอมผักอีตู่ เรียบร้อย ข้าวเฮาก็สุกแล้ว เดี๋ยวมากินกันจ้า มาจ้าทุกคน บัดนี้ กินข้าวอยู่เถียงนานำแม่ตู้ เอากระด้งเข้ามา นี่ ใส่กระด้งลงไปนะคะ นึ่งข้าว อันนี้สมมุติว่ามันเป็นหวดเด้อค่ะพี่น้อง ถือว่าเป็นหวดนึ่งข้าว ควนตวดตวดเลยบัดนี้ หวดใหญ่กว่า <laughs> หวดใหญ่กว่า <laughs> อุ้ย เห็นอีตู้ซ้ำบ่น้อ เดี๋ยว เดี๋ยว เด้อ มาเด้อจ้าทุกคนจ๋า หวดนึ่งข้าว เดี๋ยวสิไปมิวนิกมื้ออื่นมื้อฮือนี่ แม่ตู้อยากได้เตามา สิโละบักเขือเทศพ่อลุงออกให้เบิดเลย แล้วคราวนี้แม่ตู้อยากใช้ถ่านนึ่งข้าวเฮ็ดอยู่หม่องนี้เลย หน้าหนาวหน้าร้อนจั่งซี้ นำมันเฮ็ดครัวไทยอยู่นี่ พ่อเขา โอ้ย คือนึ่งหลายแท้บุล่ะ กินบ่เบิดซ้ำดอก ไปเพื่อมื้อนำ แต่ว่าไก่ขาเดียว ตอนนี้กำลังอยู่บ้านแอล แอลชาแนล เพิ่นเก่งหวยเด้อ ไปเบิ่งเด้อ หวยฮานอย หวยลาวได้เบิด เข้าของเขาเจ้าอยู่ งวดเข้างวดบ่เข้า เขาว่ากันไปเนาะ คันเข้าทุกงวดเจ้ามือก็เจ๊งเท่านั้นแหล้ว หน่อไม้ส้มห่อหนึ่ง ไก่ขาหนึ่ง ข้าวเหนียวเอามาตาร้าน ตอนแรกแม่ตู้ว่า <coughs> เลยไปเก็บเห็ดซะบ่วะ ไปเทื่อใดได้เห็ดที่ดอก เลยบ่ไปมันซ้ำ พ่อตู้ว่าอัน มาจอดที่บาคอนเนี่ยพะนะ ก็เลยบ่ไป จริงๆ อะ ได้หรือบ่ได้ก็บ่เป็นหยังเนาะทุกคนเนาะ แต่ว่าเฮาไปออกกำลัง <coughs> ไปม่วนบ้าบอคอแตก อยากกินปลาค่อเนาะ ปลาค่อนาบ้านเฮาแหม คือสิแซ่บ แม่ตู้ดื่มน้ำเหรอ น้ำบ่มีก๊าซ คลิปแต่ละคลิปที่เฮ็ดมาเนี่ย แม่ตู้แทบจะบ่ตัดเลยเด้ นึกอิหยังออกก็เฮ็ดไปเลย <laughs> เบิ่งทางหลัง เถียงนาปล่อยมันหกเลย มากินตะโกเหลือแต่ว่าเนี่ย มื้อเช้าก็กิน มื้อเช้าตะโกแม่ตู้ กวนแป้งข้าวเจ้า 70 กรัมหนึ่ง แม่ตู้เฮ็ดคลิปล่วงหน้าไว้เป็นเดือนเลยนะคะ ตอนแรกลงซุมื้อ ตอนหลังมื้อเว้นมื้อ หน่อไม้ส้มกำลังดีเลย ส้มห้วยๆ เลย อยู่บ้านเฮาเนาะ คันมีหน่อไม้หลายผู้เฒ่ามักเอามาเฮ็ดหน่อไม้ส้ม หรือบางทีก็เฮ็ดหน่อไม้ปี๊บ หรือว่าหน่อไม้ใส่ถุงห่อยๆ ไว้แหม ห่อยๆ ไว้แล้วมันกินได้หลายปีนะ เดี๋ยวเบิ่งก่อนอยู่บ้านไผบัดนี้ <laughs> ตอนนี้อันนี้ขึ้นมาแล้ว ธัญญาเดลี่ไลฟ์นะคะ กูรูด้านเห็ด ผู้คักแน่ เข้าไปเบิ่งนำลาวโลดเด้อนี่ ลาวชอบไปเก็บเห็ด แซ่บแป๊ะตาย ตายพี่ดีกว่าตายจ่อย สโลแกนอีตู้ ตายพี่ดีกว่าตายจ่อย แม่ตู้แทบบ่ได้ตัดคลิป เฮ็ดแล้วก็เอาเลย มันเฮ็ดบ่ค่อยสะดวกพร้อมหน้า เฮามันก็บ่ค่อยเก่งเนาะ แม่ตู้อะ อ่อนแอทางเทคโนโลยี เฮ็ดได้ปานนี้ก็ดีส่ำใดแล้ว เริ่มจะอิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย แกงหน่อไม้นี่กินได้ตลอดเลย เฮ้ย มื้ออื่นเช้า แม่ตู้ถั่วงอกมา ล้างละ เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าว่าสิเฮ็ดขอนอจอกิน หรืออาจสิต้มบะหมี่ กินแบบสบายนะ <laughs> โอเคเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย เห็ด เว้ย เบิ่งเห็ดแล้วเก็บ บ้านพี่ยา โพดโพเห็ดอีหลีเด้อ เดี๋ยวจั่งมาพ้อกันใหม่ มื้อนี้วันที่ 25 25 สิงหา ซึ่งแม่ตู้ <laughs> ตอนนี้อยู่แถวนครสวรรค์ อยู่แถวแถวโรงพักที่กำลังมีข่าวอื้อฉาวนั่นแหละ นะฮะ ปฏิรูปตำรวจ <laughs> เดี๋ยวมาเจอกันจ้ะ